วิชาการเลิศล้ำ คุณธรรมดีเด่น เน้นวัฒนธรรมไทย ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พรั่งพร้อมพลานามัย ก้าวไกลเทคโนโลยี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ที่นี่เป็นโรงเรียนระดับประถมศึกษาที่ได้รับการไว้วางใจจากในชุมชนในการจัดการศึกษา แถมยังได้รับรางวัลการันตีระดับประเทศอีกด้วย โอ้โห อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลบ้านไร่ อำเภอบ้านไร่ จังหวัดอุทัยธานี ก่อตั้งครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2478 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ดำเนินการบริหารจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ป้องกันความเสี่ยงในการดำเนินชีวิต ภายใต้ความรู้และคุณธรรมอันดี พัฒนาให้เป็นโรงเรียนชั้นนำ คุณธรรมดีเด่น เน้นวิถีลูกเสือ ผู้เรียนมีทักษะในการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 สร้างความเชื่อมั่น ประสานสัมพันธ์ชุมชน ทุกคนมีส่วนร่วม สืบสานวัฒนธรรมไทยก้าวไกลในมาตรฐานการศึกษาของโรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ค่ะ
โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ บริหารงานโรงเรียนโดยใช้กลยุทธ์พัฒนาศักยภาพผู้เรียนสู่วิถีในศตวรรษที่ 21 พัฒนาประสิทธิภาพการบริหารจัดการ พัฒนากระบวนการเรียนรู้ การสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการศึกษาที่มีคุณภาพ ลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
เทศบาลมีนโยบายการพัฒนาศูนย์เด็กเล็ก ผลักดันงบประมาณให้โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ โดยใช้การพัฒนาการศึกษาพัฒนาเศรษฐกิจ โดยให้ลูกหลานบุตรหลานของคนบ้านไร่เรียนที่อนุบาลบ้านไร่ให้มากที่สุด ทางเทศบาลบ้านไร่จึงมีศูนย์เด็กเล็ก ขนาดใหญ่ เพื่อส่งเสริมการศึกษาขั้นพื้นฐานของเด็กเพื่อพัฒนาการศึกษาต่อไป
อย่าส่งเสียงดังกันนะคะ เพื่อนๆกำลังทำกิจกรรมนั่งสมาธิและสวดมนต์กันอยู่ งั้นเดี๋ยวหนูขอตัวไปทำกิจกรรมกับเพื่อนๆก่อนนะคะ
การดำเนินงานตามโครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ เริ่มจากในปีพ.ศ. 2560 คณะครูได้ไปอบรมเชิงปฏิบัติการ ที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 จัดขึ้น เมื่ออบรมเสร็จแล้ว ผู้บริหาร คณะครูแกนนำ นักเรียนแกนนำ และคณะกรรมการสถานศึกษา ได้มาประชุมวางแผนเพื่อกำหนดคุณธรรมอัตลักษณ์ร่วมกัน โดยการได้มาซึ่งคุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียน จะมาจากการมองปัญหาจากบริบทต่างๆของโรงเรียน คุณธรรมอัตลักษณ์ของโรงเรียนของเราก็คือ ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย
นอกจากจะโดดเด่นในด้านการจัดการเรียนการสอน ยังได้รับรางวัลระดับประเทศ ด้านการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ภายในสถานศึกษา ตามโครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุขอีกด้วยค่ะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ได้ดำเนินงานโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขมาอย่างต่อเนื่อง และได้รับโล่รางวัลเชิดชูเกียรติเสมาปปสโครงการสถานศึกษาสีขาวประเภทผลงานดีเด่นระดับเพชรปีการศึกษา 2561 โดยใช้แนวคิดและหลักการดำเนินงานคือ 4 ประสาน 2 ค้ำซึ่ง 4 ประสานได้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาผู้แทนครูผู้แทนผู้ปกครองผู้แทนนักเรียนและส่วนของ2ค้ำได้แก่ตำรวจและพระสงฆ์ซึ่งอยู่ในบริเวณท้องถิ่นและชุมชนทั้งนี้เพื่อช่วยสถานศึกษาให้มีมาตรการป้องกันและการป้องปราบติดตามผู้จำหน่ายผู้เสพและมาตรการความปลอดภัยและได้มีการดำเนินงาน 5 มาตรการได้แก่มาตรการป้องกันมาตรการค้นหามาตรการรักษามาตรการเฝ้าระวังมาตรการบริหารจัดการและกลยุทธ์ 4 ต้อง 2 ไม่คือต้องมียุทธศาสตร์ต้องมีแผนงานต้องมีระบบข้อมูลต้องมีเครือข่ายและ 2 ไม่คือไม่ปกปิดข้อมูลและไม่ได้ไล่นักเรียนออกเป็นแนวทางในการดำเนินงาน
ว้าวว้าวว้าวเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณภาพจริง ๆ เลยนะคะ แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ โรงเรียนของเรายังมีกิจกรรมอีกมากมายเลยนะคะ ตามมาดูกันเลยค่ะ
มีอะไรปะจ๊ะ
อ๋อ หนูจะพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมอนุบาลมอนเตสซอรี่ค่ะ
งั้นเข้ามาข้างในเลยจ้ะ
ห้องเรียนมอนเตสซอรี่เป็นห้องเรียนที่จะพัฒนาให้เด็กๆทำงานอย่างมีสมาธิ มุ่งมั่นในการทำงาน ดูแลตนเองและพึ่งพาตนเองได้ ซึ่งจะประกอบไปด้วย 4 หมวด หมวดแรกคือหมวดชีวิตประจำวัน จะเน้นให้เด็กๆดูแลตนเองและดูแลสิ่งแวดล้อมได้ หมวดที่ 2 คือหมวดประสาทรับรู้ จะเน้นให้เด็กๆเรียนรู้ประสาทสัมผัสทั้ง 5 หมวดที่ 3 คือหมวดภาษา ซึ่งจะนำไปสู่การอ่านการเขียนในระดับประถมศึกษาต่อไป และสุดท้ายหมวดคณิตศาสตร์ จะช่วยให้เด็กๆเรียนรู้ในเรื่องของรูปธรรมไปสู่นามธรรมได้ค่ะ
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, Jimpo. How is your day?
I'm fine, thanks. And how about you?
I'm fine. Where are you going?
I was going to English room and I have to go right now.
Okay, see you around.
See you later. Goodbye.
Bye.
อ๋อ ไม่ต้องสงสัยนะคะ ว่าทำไมโรงเรียนของเราถึงมีชาวต่างชาติ ก็เพราะโรงเรียนของเรามีห้องเรียนพิเศษ ภาษาอังกฤษ Smart Classroom ค่ะ
ห้องเรียนพิเศษภาษาอังกฤษ Smart Classroom นะคะ เปิดตามความต้องการของชุมชน โรงเรียน และก็ผู้ปกครอง เพื่อต้องการส่งเสริมทักษะภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสารให้กับนักเรียนนะคะ สอนโดยครูชาวต่างชาติในรายวิชา Basic of English English for Communication Mathematics Science Health and Physical Education และคอมพิวเตอร์ค่ะ โดยเราเปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงปีที่ 6 นะคะ โดยระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้นจะเรียนเป็นภาษาอังกฤษจำนวน 13 ชั่วโมง และในระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย จะเรียนเป็นภาษาอังกฤษจำนวน 10 ชั่วโมงค่ะ
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ ได้ตระหนักเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนานักเรียนของโรงเรียนให้มีคุณภาพ ทั้งทางด้านวิชาการ คุณธรรม และทักษะการดำรงชีวิต จึงได้มีการจัดกิจกรรมโครงการต่างๆมากมาย อาทิ กิจกรรมส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น เรียนทอผ้ากับปราชญ์ชาวบ้าน โครงการเศรษฐกิจพอเพียง เลี้ยงไก่พันไข่ ปลูกพืชผักสวนครัว และการทำแปลงนาสาธิต กิจกรรมออมทรัพย์ ครูเดือนละ100เด็กน้อยวันละบาท กิจกรรมส่งเสริมความสามารถ ด้านกีฬา และการเรียนว่ายน้ำ กิจกรรมส่งเสริมความสามารถ ด้านศิลปะ ดนตรี และนาฏศิลป์ กิจกรรมส่งเสริม ด้านคอมพิวเตอร์ และเทคโนโลยี ด้วยความพร้อมในด้านการบริหารการจัดการการศึกษาอย่างเป็นระบบ ประกอบกับแรงสนับสนุนจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และชุมชน ส่งผลให้โรงเรียนอนุบาลบ้านไร่ จัดการเรียนการสอนได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเกิดการพัฒนาการการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง ทุกฝ่ายมีความมุ่งมั่น และตั้งปฏิญาณว่า พวกเราจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ความสามารถสู่ระดับสากล และอยู่ร่วมกับสังคมได้อย่างสงบสุขสืบไปค่ะ